กูมั่นใจนะพวกมึงเจอใครในในเมืองทุกแก๊งอะกูว่าพวกมึงไหวหมดแหละ จริง ยิ่งเป็น patch แบบนี้ด้วยใช้ ใช้ปืนน้อยแบบไม่ไม่มีปืนด้วยกูว่าพวกมึงไหวอะทุกแก๊งอะไหวหมดแหละ ทุกแก๊งเลย ขอแค่ให้เล่นตาม pattern ที่เราคุยกันมาแค่นั้น อย่าแพ้ใครให้เห็นถ้าแพ้ขอแพ้แบบมีทรงหน่อยแต่กูว่าไม่แพ้หรอก
ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงวันที่เราสองคนได้เคยตกหลุมรัก
ไหนแล้วพวกมึงอะคุยกันเสร็จยังเนี่ยฮะไอ้ตรงเนี้ยไอ้คินยังไงเนี่ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วพี่
ยังไงสรุปยังไง
คือ มันยังไม่มาพี่
เออ
ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่มา
เออ ก็มึงคุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ย
ฮัลโหลพี่ไอเดิร์กนี่มันเล่นอยู่ตรงไหนนะพี่
ก็ ก็ตอนแรกผมคุยกับมันอะตอนแรกมันบอกอยากมา
แม่งหายหัวไปเลยไอ้เหี้ย
ไอเดิร์กนี่มันเล่นเล่น
ผมก็เลยมาเสนอไว้ก่อน
เล่น ตำแหน่งอะไรนะพี่ตรงนี้
ไอเดอร์ไอเดอร์เล่นหน้าขวา
เล่นหน้าขวา
ใช่
อันนี้มาแค่คนเดียวใช่ไหมพี่คนนี้ชื่ออะไรนะที่มา
เฟกเอ็ก
เอ็กมันไปไหนล่ะพี่
มันไปไหนแล้วไม่รู้มึงรู้จักมันเหรอ
ไม่รู้จักเลยพี่
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วถามมันรู้จัก
ถามไม่ใช่ ไม่ผมก็งงไงว่า
ตอนนี้
พี่เอามันมาเข้ามาได้ไง
คือไอเนี่ยมันมาสมัครประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วมั้ง พี่คุยกับมันข้างนอกด้วยแล้วก็แบบคุยกันเยอะอ่ะ
อ๋อ
เออแล้วก็ถามประวัติมันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้แม่งก็ลั่นอยู่คือแม่งลั่นเลยอะลั่นลั่นเลยอ่ะเหมือนมึงเลยอ่ะคล้ายๆมึงเลยอ่ะ
รู้ว่ารู้ว่ารู้ว่าลั่นพี่เข้าใจแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ่า
ผมต้องดูคลิปก่อนอ่ะ
เออเดี๋ยวส่งให้ดูเดี๋ยวส่งให้ดู ไอเนี่ยวงนัว story ของจริงเลยเนี่ยผลงานมีให้เห็น แต่เดี๋ยวมันก็ต้องเช็คของเช็คของกันใน training หน่อยถูกปะล่ะ
พี่ดำคิมจะอัพคอมแล้วนะคิมจะลั่นกว่าเดิมแล้วนะ
นะครับครับ
เออมึง up เถอะคือตอนนี้เนี่ยพี่ติดอย่างหนึ่งนะอันนี้ตรงนี้มีใครบ้างวะดูแค่นี้ดูแค่นี้ พี่อ่ะอยากให้ไอชินอ่ะมันขึ้นตัวจริงด้วยแต่กูไม่รู้จะเอาแทนใครแม่งเบียดกันไม่ลง กูอยากให้มันเล่นแทนกูมากเลยอ่ะ พวกมึงจะเล่นได้วะถ้ากูไม่ลงอ่ะ
ไม่ได้พี่ไม่ได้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 
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
แค่สั่งไฟอ่ะ
แป๊บนึงนะ
หรือว่ามันเป็นการหลงวะ
เขาเรียกว่าคนปรับสมดุลพี่
โอ้โห ยอมยอมเหรอพี่คนเนี้ย
ไอเมลไงอีโก้
อยู่ บี เอฟ แอล เปล่าเฮียวเด้อคนละดึก
ก็คือว่าเพื่อนผมอ่ะเพื่อนผมไปคุยอีกรอบหนึ่งมามันบอกว่า ขอ มันขอเล่นแก๊งที่นู่นก่อน
เออไม่เอาคนอย่างนี้ไม่เอาไม่เป็นไรไปก่อน
มันบอกว่ามันรอแก๊งแตกอ่ะค่อยมา
คือตอนนี้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราจะไล่ชื่อกันนะ เราจะไล่ชื่อกันหน้าซ้ายมี ดีม มาร์คจาวิท ใครวะ นีโอ ใช่ปะ ดีมมาร์คจาวิทนีโอใครวะ
พี่ดำมีคนขอเบอร์นะพี่
มึงจำชื่อได้วะ
คาร์ลอสพี่
เออคาร์ลอส
มันพูดยากอะพี่ถ้ามาแทนอะ
ใช่ตรงกลางเนี่ยมีคินเมลบัวลอย แพทริก เวกัส ขวาเนี่ยมี จัสติน เปเปอร์ชิลัว ใครอีกวะ จัสตินเปเปอร์ชิลัว กูเกิล
เอ่อ Google
อ่าอีกคนหนึ่งใครวะ
แล้วอันนี้คือเอาคนเข้ามาเนี่ยพี่คนที่จะคัดเข้ามาเนี่ย
อืม
เข้ามาแทนใครเหรอครับ
เป็นสำรอง
เป็นสำรองเหรอสำรองคนหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ ถูกต้องก็เป็นสำรองคนหนึ่งก็เมื่อกี้ก็พูดชัดเจนเนี่ยมันละ ทางขวานี่ขาเอ้ยขวาขาดใครวะกูคาใจเลยเปเปอร์ชิลัวกูเกิลจัสตินอีกคนหนึ่งใครนะ
อ๋อใครบ้างวะ
ใครวะ
แล้วไอเดิร์กนี่แทนไอ
เออไอดิสไอดิสไอดิส
ไอเดิร์กนี่แทนใครพี่ใครมาแทนนะ
ไอ
ไอเดิร์กเนี่ยคือเอ่อไอบัวลอยเนี่ยมาจริงๆพี่เอามาเสียบแทนไอเดิร์กไปแล้วเข้าใจปะ
อ๋อ
เออก็จับจับบัวลอยไปหน้าหน้ากลางแล้วแล้วก็จัดจัสตินขึ้นมาเล่นขวาแล้วก็ตรงกลางเนี่ยมีจีบกับแพน
โอเคครับ
ข้างหลังนี่เป็นหลงจานนมลาฟ แล้วก็อีกสี่คนที่เป็นอีกห้าคนที่เป็นวงนอกก็จะมีพี่โจนาสสกอตอาเฟยท็อป แต่คือตอนเนี้ยพี่อยากให้ ถ้าถ้าตามแบบฝีไม้ลายมือนะ หลายๆอย่างองค์ประกอบนะพี่อยากให้ไอชินมันได้เล่น
นะผมลั่นนะจริงนะ
ใช่แต่คือพี่ไม่รู้จะให้แทนใครถ้าสมมติว่าในเรื่องของเล่น story ใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่า คนคอมไม่ไหวอ่ะพี่พี่จะไปเรื่องคอมก่อนเข้าใจปะ ถ้ากลัวแบบว่าคอมมัน เอฟ พี เอส น้อยมันอะไรอย่างเงี้ยเออพี่น่าจะแบบว่าให้ให้มันไปในเรื่องของเรื่องคอม แต่ไอแต่ไอไอไอเฟกเนี่ยเข้ามายังไงก็ต้องสำรองเพราะว่ามันมีอเล็กมีลิสอีกถูกไหม แล้วก็มีใครอีกวะ สำรองเรามีใครบ้างวะอเล็กลิสเจต
ผมเนี่ยพี่
แล้วก็เออไอชินแค่นั้นเอง
ผมเนี่ยพี่
พรุ่งพรุ่งนี้เล่นลี่เหรอพี่ดำ
แค่นั้น ไม่ใช่ไม่ใช่เริ่มสิบห้าสิบหกพรุ่งนี้เขาแค่ห้ามทำ story เฉยๆแค่นั้น
อ๋อ ถ้างั้นถ้างั้นผมอัพคอมทัน
ทันรีบๆอัพเถอะ คือไอ้นี่มัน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 
ผมผมรอเงินเดือนพ่อออก
มันมันโหดอะ แต่จริงๆกูอยากจะบอกว่าถ้าสมมติเรื่องฝีมือคือพวกมึงแม่งก็โหดกันหมดแล้วอะทุกคนอะกูก็ไม่รู้จะให้มันเบียดแทนใครแค่นั้นเองแต่แค่ว่า ก็สำรองก็ตามนั้นอะ คือถ้าพูดกันตาม tier นะก็พวกมึงก็ สาม เอส กันหมดเลยอะ ไม่รู้จะเปลี่ยนใครไม่รู้จะสับใคร มีคนเดียวก็คือกาหลง
นั่นมาถึงโดนเลย
อ้าว
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะกาหลงน้องรัก
ไปแล้วเหรอตมหนีเหรอ
เอามาหนีเลยอ่ะพี่คิดว่าไง
<laughs>
วันนี้นะเขาลั่นนะแอบลั่นนะ
จริงนะ
ทำอยู่อะเขาแอบลั่นนะพี่
ใครพี่แซวมาเล่นพี่แซวมาเล่นพี่แซวมาเล่น
เขาแอบลั่นจัดเลยนะ ลั่นจัดนะดูเนี่ย
นั่นเองไม่มีอะไร กูมั่นใจนะพวกมึงเจอใครในในเมืองทุกแก๊งอะกูว่าพวกมึงไหวหมดแหละ จริง ยิ่งเป็นแพทแบบนี้ด้วยใช้ ใช้ปืนน้อยแบบไม่ไม่มีปืนด้วยกูว่าพวกมึงไหวอะทุกแก๊งอะไหวหมดแหละ ทุกแก๊งเลย ขอแค่ให้เล่นตาม pattern ที่เราคุยกันมาแค่นั้น อย่าแพ้ใครให้เห็นถ้าแพ้ขอแพ้แบบมีทรงหน่อยแต่กูว่าไม่แพ้หรอก <coughs> ตอนนี้พวกแม่งลดเงินเกินละ
แต่ผมอยากให้มีวันซ้อมหน่อยนะพี่ดำ
เออ
แบบ อาทิตย์หนึ่งแบบสักวันก็ได้พี่แบบนานๆทีซ้อมอะไรเงี้ยเอา
ไม่เราจะเปลี่ยนเราจะเปลี่ยนจากการที่เราซ้อมเนี่ยไปเล่น story ในเมืองแทน
เออ
ได้ feel กว่าเยอะ ตอนนี้คือที่พี่คุยกับกอนไว้คือพวกมึงต้องมีไม้กันให้ครบก่อนไอ้เหี้ยขาดอีกบานเลย แก๊งอื่นเข้าไปถึงไหนก็ได้ไอ้สัตว์
อีกห้าอันไม่ใช่เหรอพี่อีกห้าอันนี่
อืม
อีกสิบดิเพราะมันสามสิบเรามียี่สิบ
ไม่ อ๋อ
อืม คือถ้าตัวจริงนี่มีแค่สิบเจ็ดเองอะไม้อะไข่ตั้งแปด
มารุ่นยี่สิบเลย
ก็หมายถึงถ้าบวกสำรองก็ยี่สิบไง สำรองมันมีลิตรอเล็กไง ที่มันมีไม้แล้วอะ
แค่เราลงเลยพี่
ผมก็มีนะพี่
เออชิน ตัวจริงมีแค่สิบเจ็ดเอง
แค่แก๊งเราดวงสวยพี่ดำ
หาทางให้ชินลงมันหาไม่ได้ครับ ถ้าคนดูบอกว่าชินโหดแป๊บนึงเดี๋ยวผมพูดเชิญคือเนี่ยที่พี่พี่บอกอยากให้ชินเล่นถ้าถ้าสมมติว่าคนอื่นบอกชินโหดใช่ปะ อย่างงู้นอย่างเงี้ย
โหดโหดโหด
มึงมึงดูดิไก่ ถ้าไม่นับถ้าไม่นับพวกพี่ห้าคนที่เป็นวงนอกนะ อีกยี่สิบคนอะ ไม่มีใครด้อยกว่ามึงสักคนไอชิน ไอพวกเนี้ย พุ่งตรง จากใจเลย
คนโหดหมดเลยทุกคนโหด
ใช่แม่งโหดทุกคน
สนใจนามสกุลมาแววไหม
ไม่เอาไว้ก่อนมาแล้ว คืออีกอีกอีกยี่สิบคนอีกยี่สิบคนที่มาเล่นตำแหน่งในแก๊งอ่ะไม่มีใครด้อยไปกว่ากันเลย
เป็นรอง XENXEI เป็นรอง
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
สวยโหด
เนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่กูทำเป็นชื่อนี้มาเนี่ยอันนี้เนี่ยพวกมึงนี่คือที่สุดละ
ถูกครับ
ไม่น่าไม่น่าจะมีสุดไปกว่านี้ละ
อันนี้คือตอนนี้สล็อตรอเต็มแล้วใช่ไหมพี่
ก็กว้างหนึ่งเนี่ย
แค่เหลือแค่สำรองคนนึงใช่ไหม
สำรองคนหนึ่งถูกต้อง
ตอนนี้พี่กำลังลังเลว่าพี่อยากเอาชินมาลงแทนใช่ไหม
พี่ไม่รู้จะเอาชินลงแทนใคร
แต่พี่ไม่รู้แต่พี่ไม่รู้ว่าพี่จะเอาลงแทนใครใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เป็นสล็อตสล็อตปัจจุบันแล้วที่พี่ที่พี่ mark ไว้
ใช่
ทุกคนแล้วใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้อง
แต่ว่า ผมก็ผมก็ว่าถ้าพี่เอามาแทนใครอ่ะผมว่ามันก็จะมีบางคนที่มันน้อยใจอ่ะพี่เข้าใจ
ถูกต้องถูกต้องก็พี่ถึงบอกพี่ถึงบอกไงว่าพี่อยากให้มันมาเล่นแทนพี่
พี่แต่ว่าคนอื่นเขาก็ไม่อยากเอาพี่ออกเหมือนกันพี่เข้าใจใช่ไหมครับ
เข้าใจเข้าใจ
แต่ว่าถ้าถ้าให้ชินเป็นสำรองคนแรกอย่างนี้ได้ไหมพี่แบบว่าถ้าคนอื่นไม่ว่างแล้วชินเป็นสำรองคนแรกอย่างเงี้ยพี่โอเคไหม
กูอ่ะไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวกับกูมันต้องถามคนที่เป็นสำรองเพราะว่าสำรองมันมีมีลิสมีอเล็ก มีเจสอีก
อ่า
ถ้าพูดถึงการมาก่อนหลังเนี่ยคือลิสกับอเล็กเนี่ยมาก่อน เข้าใจปะ แต่คือแต่คือลิสกับอเล็กอ่ะหมายถึงว่าเขาเรียกว่าไงเป็นผู้ใหญ่
ครับ
มากกว่าเด็กๆแค่นั้นเองพี่แค่รู้สึกว่าเออเด็กๆเล่นกันสนุกแค่นั้น จริงๆพี่อยากให้ให้ให้มาแทนพี่แล้วเพราะว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งพวกมึงเล่นกัน จนแบบว่าเข้าขากันหมดแล้วอะมันไม่ต้อง control อะไรเยอะเล่นแบบรู้ใจอะ วันที่พวกมึงเล่น story ใช่ปะมึงก็ลงไปเล่นแทนกูกูก็นั่งดูพวกมึงข้างนอกโอ้โหแค่นั้นกูก็มีความสุขละวันนั้นเนี่ยที่มึงเล่นกับดูไว้กูก็ไม่ได้เล่นกับมึงนะกูบอกตรง กูอยู่บนเขา
ไม่แต่มันมีเสียงพี่ไง
กูก็แค่ control เออพวกมึงวิ่งไปทางไหนอะไร
ถูกนะ แก๊งจะขาดพี่ไม่ได้นะ เดี๋ยวไฟนะ
สุดท้ายมันมีเสียงพี่เว้ยแค่เสียง
ปรับปรับผมรุ่นพี่
ไม่เขาเป็นนี่ไงอโมลินนะอโมลินน่ะ
พี่เข้ามาในหัวพวกผมอะ
ถูกนะ
ไม่เอาไม่เอาเอาเอาไปเทียบคนอื่นเลยไม่เอาเทียบคนอื่น
คือ คือส่วนมากเด็ก
เอาเป๊ปโอเคเป็นเป๊ปเป็นเป๊ป
ส่วนมากเด็กในแก๊งเขาติดพี่อะครับพี่
อะอโมจินเยลอ่ะ
อืม จริงนะจริงนะ
ถ้าถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าพี่
เอากินเยอะ
ชิคุรุอ่ะ
ออกอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะแบบว่า feel หมดไฟ feel ไม่รู้จะทำอะไร
กูไม่ได้ออกกูไม่ได้ออกกูอยู่แต่แค่กูไม่ได้เล่น
ผมรู้ว่าไม่ได้ผมรู้ว่าไม่ได้ออกไง
ไม่ได้อยู่ในสนามไงพี่
แต่ว่าพี่เป็น control คอนคน control ไงเข้าใจ
ถูก
คอนโทรลไฟ
ใช่ไหม
ไปแต่
อโลจินเยล
แป๊บนึงโทรศัพท์มา เออใครวะตองหก ฮัลโหลครับ
อันนี้ใช่พี่ดำไหมครับ
ว่าไงพี่พายพี่เดฟ
ใครครับใครเอ่ย
ไอชินมาแววนะเปลี่ยนแล้วนะ
อ่าไม่ผม
อะไรนะได้ชิล
ชินมาแววนะ
ได้นะลั่นนะ
ได้ได้
สอบถาม
อย่างนี้นะ
ใครนะ
มาแล้วเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
ชื่ออะไรนะ
อันนี้เอ่ออันนี้ผมเป็นคนรู้จักแต่อันนี้เฉยครับผมยังมาสอบถามเฉยครับ
ถามว่าอะไรครับ
ถามว่ายังรับรับคนเข้าแข่งอยู่ไหมครับ
โอ้โหตอนนี้แม่งแน่นว่ะครับตอนนี้พุ่งตรงครับมันมันมันว่างแค่หนึ่งสล็อตแล้วตอนนี้มันมีคนสมัครมากำลังเลือกอยู่ครับ
อ๋อ
ใช่ยังเต็มอยู่เลยครับเดี๋ยวไว้ถ้าสมมุติว่าว่างแล้วค่อยว่ากันใหม่ครับไปรุ่น
ได้ครับงั้นผมขออนุญาตเมมเบอร์พี่ไว้เนี่ยนะครับ
ได้ได้ครับยินดีครับผม
ครับผมผมชื่อนาจาครับผม
ครับครับ โอเคนากาเดี๋ยว
โอ้ยดิฟดิฟมันตัวเหม็นใครจะเปลี่ยน
ครับผม
นั่นแหละมันไม่มีอะไรเลยคือคือพอเป็นสำรองอ่ะลิสก็ได้อเล็กก็ได้เจสก็ได้คือแม่งใครก็ได้เว้ยกูพูดตรงพวกมึงชุดเนี้ยคือพี่ไม่ได้รับมาแบบว่าสำรองคือแบบฝีมือไม่สนนะคือกูก็เมื่อกี้อย่างไอ้เฟซกูก็บอกตรงว่าเฮ้ยมึงเป็นสำรองเนี่ยฝีมือมึงต้องเทียบเท่าตัวจริงนะอะไรเงี้ย
เป็นไปรุ่นรุ่นจี ทูดีกว่าถูก
แล้วคุณดูพวกมึงแม่งโหดกันขนาดนี้กูไม่รู้จะให้เล่นแทนใครเลย
คือคอมผมลั่นไงคือคอมผมไม่สุดในรุ่นไง
อะไรน่ารักไง
อันนี้จริงนะอันนี้จริง
นะเก้าเก้าแปดศูนย์อ่ะ
นะชิน ชิน
เก้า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 ห้าศูนย์นะ
เก้าเก้าแปดศูนย์มีที่ไหนอ่ะ
ถ้าไม่ถ้าสมมติว่าพอพอมันมี story เดือดๆแล้วมันต้องเรื่องของคอมเข้ามาเกี่ยวพี่ว่าน่า น่าจะคุยกับจัดกับชานมได้แต่ถ้า ไม่น่ามีอะไรมีปัญหาพี่ว่าพี่น่าจะอัพให้น้องเร็วๆนี้แล้ว ไม่น่ามีอะไรแต่ตอนเนี้ยมึงชื่นใจไว้ก่อนเลยว่ามึงได้เล่นแน่เพราะว่าเฟยอ่ะพักหลายวัน
ได้ครับ
โอ้โหไปบูธมาแววช็อปชัวร์เลยอันนี้มาแววช็อปชัวร์เลย
ไม่อยู่หลายวันเลย ล่าสุดเนี่ยตอนเนี้ยมึงมาแววเนี่ยมึงเล่นอาเฟยกูแล้วเนี่ยแคสรัวๆใช่ปะเนี่ย
อันนั้นหัวเรือ
ไม่
อ๋อไม่ใช่เหรอโอเค
ผมนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อันนั้นหัวเรือรถแมวผมนั่นน่ะเอาเคยน่ะ
เออ อาเฟยคอมพังรอแล้วก็เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเคลียร์งานที่บ้านยังไม่เสร็จแล้วก็เคลียร์เสร็จแล้วก็ต้องไปทำคอมหลายวันเลยไม่อยู่หลายวันเลยอาเฟยอ่ะ
เก้าเก้าห้าศูนย์ต้องเข้าอ่ะ
อืมรอหลายวันเลยอ่ะเผลอๆนี่โชว์แมทสองสามรอบกับ story ดูไว้นี่อาเฟยไม่ได้เล่นแน่นอน
มา แคสกว่าเดิม
โอเค
เก้าศูนย์สามดีเข้านะลั่นนะแถมการ์ดจอเฟ
รู้ไหมเปิดประสบการณ์มาแววช็อปคนแรกอ่ะจากเฟรมสองร้อยเหลือเก้าสิบอ่ะตอนแรก
ไม่
ตอนนั้นมันทำให้เป็นไง
ต้องเก้าพันแปดนะบอกเลยลั่นนะต้องเก้าพันแปดบวกนะทุกวันนี้นะเดี๋ยวพันแปดขี้หมูขี้หมานะ
เออจริงนะ
ต้องเก้า
แปดไม่ไม่อยู่นะ
มึงเชื่อกูเหอะว่ากูกูมั่นใจในตัวพวกมึงทุกคนมึงไม่แพ้ใครแน่นอนในเมืองเนี้ย
ตอนนี้เหรอสี่ร้อยครับ
ใครวิ่งสี่ร้อยลั่นเลยไง
ไอเจ็ดอยาก
ตอนนี้ผมสี่ร้อยห้าสิบอะ
โอ้โมอีกแล้วโมอีกแล้ว
ดูปะล่ะ
ผม
เฮ้ยสี่ร้อยห้าสิบเลยเหรอใช่เหรอ
โมโม
ไอ้เชี่ย
ร้านร้านอะไรรู้ไหมพี่ร้านอะไรรู้ไหม
ร้านอะไรร้านอะไรร้านอะไร
ร้านมาแล้วช็อปครับ
ไอ้เหี้ยกูวิ่งร้อยแปดสิบสองเองร้อยแปดสิบสาม
ไอ้บัวลอยวิ่งเท่าไหร่บัวลอย
ใช่พี่วิ่งน้อยยังอ่ะพี่หันหน้าไปทางไหน
ก็หันหน้าหาพวกมึงเนี่ย กูเล่น โฟร์ เค เปิดเงา
อ๋อ โฟร์ เค เปิดเงา
ถ้า โฟร์ เค เดี๋ยวผมลองปรับ โฟร์ เค ปั๊บผมวิ่งเท่าไหร่วะแบบสี่พันแปดใช่ป่ะพี่ดำ
สอง เค
ไอเจ็ดร้อยเดียวครับ
วิ่งตันขออยู่เงียบๆครับ
ไอ้จ้าสำรองป่ะมึงอ่ะเอาป่ะ
ไม่เอา
ปรับ โฟร์ เค นะนี่ปรับ
พี่จะถามอย่างนี้นะ
ผมวิ่งอยู่แปดร้อยเนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่ถามใครเลย
ตอบหมดเลย
ถ้าปรับ โฟร์ เค
ที่บอกว่าพวกมึงทดแทน
นามสกุลมาแววขายด้วยนะ
พวกมึงทดแทนกันได้หมดกูบอกเลยขอแค่แบบว่าคนนึงไม่ว่างอีกคนก็เล่นก่อนแค่นั้นมันเป็นมันเป็นการคุยกันแบบว่าสมมตินะสมมติว่าวันนี้อ่ะยกตัวอย่างเช่นอาเฟยไม่ว่าง กูไม่อยากจะแบบว่าคนนู้นมาก่อนคนนี้มาก่อนอ่ะกูอยากให้พวกมึงคุยกันอ่ะและเป็นการยินยอมกันมากกว่าแบบเฮ้ยเออลี่นี้มึงเล่นเลยลี่นี้กูเล่นลี่หน้ากูขอนะลี่นี้มึงเล่นลี่หน้ากูขอเอออะไรประมาณนั้นอ่ะ
แล้วมันจะมี story พิเศษไหมอยากเล่นกับเพื่อนทุกคนเลยสามสิบคน
โอ้โหไอ้เหี้ย
อยู่ที่ระบบได้หรือเปล่า
ปรับ แปด เค อ่ะตอนเนี้ย
อันนี้ก็ไม่รู้ว่ะ
ให้มันมีนะพี่จะได้เล่นกับเพื่อนครบๆจะได้ไม่มีใครน้อยใจ
ผมปรับ สิบหก เค อ่ะเฟรมเฟรมวิ่งอยู่แปดร้อยอ่ะตอนนี้
คุยคุยต่อเลยพี่คุยต่อ
แปดร้อยหรือแปดหน่วย
เฮ้ยทำดี
ไม่เป็นไรตอนนี้แหละหมดละ
แต่ตอนนี้พวกผมเหมือนสามประสานนะเหมือนสามประสานบาร์เซโลนา
แต่ แต่แก๊งเนี่ยโหดจริงนะแต่โหดโหดเนี่ยไม่ชุบเลย
นะสาม
เออขยันชุบกันหน่อยเว้ยไอ้เหี้ย
จริงมีรัวมีรัว
กูโหดกูชุบคนเดียวนะกูบอกกูชุบคนเดียวนะไอ้ไฟกูชุบคนเดียว
ไม่คือแบบไอ้เดิร์กเนี่ยไม่ผ่านนะกูบอกก่อนแม่งโหดจริงกูไม่เถียงไอ้เดิร์กเนี่ยตีพังเลยแต่เหยียบศพบ้างเหี้ยอะไรบ้างไม่ชุบศพเพื่อนไม่เอาศพเขาก็ไม่เอาตีอย่างเดียว นี่แม่งหายหัวไปแล้ว
แต่ผมครบนะครบเครื่องนะ จริงๆนะ
ที่ยูใครคุม มึงรู้ป่ะมึงมึงโหดกันจนแบบว่ากูอยากจะให้มึงไปช่วยบอสเต้มากเลยตอนบอสเต้กูหมาไม่แดกกันตอนเนี้ยยัดแม่ มั่นใจเหลือเกินเจอคุณสวดไปวันก่อน ไม่รู้ตอนนี้แม่งเป็นไงบ้างบอสเต้กูเนี่ย
โดนสีสูตรขาดแล้วพี่
ผมว่าเขาเขาถือศพเล่นเยอะพูดไม่ทำบ้านไม่อะไรเลย
แม่งมั่นใจเหลือเกินทำกันแป๊บเดียว
ตอนแรกไหวนะแต่พอล็อกดาวน์หมดอะ
ก็เขาไม่ไม่เอาทำทำบ้านนาทีพี่ถือศพเล่นวน
คือมันมันมันขาดการแก้เกมแบบกลางเกมเว้ยไอชุดเต้อะ
ถ้าไม่ใช่น็อกดาวน์ต้องน็อกเดทใช่ไหมล่ะเพราะมันเป็นหัวถัง
พี่ดำไม่ใช้เมาส์ Razer เหรอ
พี่ใช้ลำซูมายา
ดีป่ะพี่ดีไหม
ดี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 ตอนพี่ติดเคาน์เตอร์พี่ซื้อตัวนี้มาใช้ใช้ยาวเลยเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนเลย
ลำซู
ลำซูเมาส์เมาส์ของไอ้คายักอะคายักพลาสติกที่มันใช้อะ
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
มันเท่าไหร่วะสามสามสามสี่พันมั้ง
ไม่สวย
รับบริ
เปลี่ยนมาใช้ Razer
การ
วี สาม Pro ยาวตอนแรกผมใช้ซุปตอนแรกใช้ไอ้ Superlight นั่นแหละแม่งแบบ
คายักที่มันชื่อแจ็คอะแจ็คอะ
เฮ้ย
กดดี
ซุปเปอร์ไลท์ซุปเปอร์ไลท์ซุปเปอร์ไลท์สองหาหาเทิร์นวีสามโปร
แล้วเมื่อกี้ไอเมลไอเมลไอคนที่มาสมัครเมื่อกี้เสียงเหมือนมึงเลยอะสไตล์การพูดเออสไตล์การพูดทรงกวนตีนเหมือนมึงวันแรกเลยเมื่อกี้ไอตัวเมื่อกี้แต่มันยังแบบว่าพูดแบบมีนอนแน่เหนือเหนือบ้าง
ไอเมลไอเมลจะมีกฎพี่มันบอกว่าใครเล่นกับมันอ่ะต้องห้ามตีหลังมันไม่งั้นไม่จะด่า
อืมจริงมันก็สมควรนะเพราะว่าบางทีแบบกูบอกแล้วเวลามึงลงไม้ลงต้องหวังผลไม่ใช่แบบอาจจะลงจะลงตีไปแล้วแบบโดนเพื่อนบ้างโดนเขาบ้างมึงต้องหวังผลหน่อยเว้ย
ใช่ไหมไอเมลกฎกฎข้อแรกอ่ะ
อย่าพูดเลยอายเขา
ทุกที่เล่นหลุมมันโดนมันโดนรออย่างเดียวอ่ะมันฟิวเล่นเดิมพันเลยอ่ะ
เออ
ไปเลยไปเลยไหมไปเลยไหม
ตีนะผมไม่ได้
เฮ้ยไปเล่นเลยไปเล่นเลยไปเล่นเลยอยู่เยอะเนี่ยไปลันเก็ตลันเก็ตไปลันเก็ตลันเก็ตไปลันเก็ตลันเก็ตดิ
แม่งคือ
ฮัลโหลก้อนทำอะไรอยู่
เขาน่าจะยี่สิบบวกนะพี่
ยี่สิบบวกนะเขายี่สิบบวก
ยี่สิบบวกนะแต่
เมื่อกี้พี่คุยกับไอ้เฟกมา
ไม่เล่นหรอกไม่เล่นหรอกไม่เล่นหรอก
โดยรวมแล้วน่าจะผ่านหมดน่าสนใจแต่เดี๋ยวต้องเช็คประวัติก่อน
ว่างบ้างเนี่ย
ชื่ออะไรนะ
เฟกเอ็กมันมาจากสเต็ปโหดสตาร์หลัก
พี่อยู่แลนด์
ไม่ไม่เขาก็นี่ไปไปลานสเก็ตกันแล้วหลุดลานสเก็ต
เล่นไปดูดแก๊งนะเล่นไปดูดแก๊งเลยนะ
คือประมาณยี่สิบคนขึ้นนะพี่
รู้สึกคนนกเธอดูแพ้ I'm looking at you มองเธอเป็นกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้องเข้าในดิสแบนมันต้องซิลก็แพลนแต่ยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันก็ยิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียที่ฟรีวันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่ใช่ต้องรู้สึกแฮปปี้